ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้จะมาเห่อของจากร้านวัตสันนะคะ ของนี้ก็เป็นแบรนด์ส่งมาให้นะคะ ก็เอามาอัปเดตกันว่ามีอะไรออกใหม่น่าสนใจบ้างนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันที่แบรนด์แรกนะคะ เป็นของแบรนด์บาโดบากินะคะ แบรนด์นี้ใครที่เป็นสายมาสหน้าต้องรู้จักกันทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่าเขาดังมาก ขายดีมาก โด่งดังมาก ติดอันดับหนึ่งในร้านวัตสันเลยนะ ที่รู้จักกันดีนะคะก็คือมาส Vitagenic Jelly Mask นะคะ ที่มันเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็มีรูปแคปซูลเนี่ย ซึ่งตอนนี้นะคะเขาปรับสูตรใหม่ก็คือจะมีวิตามินมากกว่าเดิมนะคะ วิตามิน up เขียนไว้ตรงนี้ วิตามิน up มีวิตามินมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพิ่มเป็น 59,000 ppm นะคะ มีหลายสีหลากสูตรให้เลือกกันนะคะ ก็จัดโปรแกรมดูแลผิวหน้ากันได้เลยนะคะ 7 วัน 7 สูตรนะ นอกจากที่จะมีวิตามินเยอะขึ้นแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ปรับให้เนื้อสัมผัสเนี่ยบางเบาซึมเข้าผิวง่ายกว่าเดิมเหมาะสำหรับประเทศไทยมากๆเลยนะ แล้วก็มีความอ่อนโยน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสูตรสีแดงนะคะ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาใช้เป็นวิตามิน A ใช่ไหมตอนนี้เขาปรับสูตรเป็นใช้เป็นเปปไทด์แทนนะคะ ผู้หญิงท้องก็ใช้ได้ค่ะ สูตรนี้ขายดีมากแล้วก็เป็น favorite ของโกโก้ด้วยนะ เขาลด 50% บ่อยๆนะคะ ถ้าเกิดลดเมื่อไหร่ก็ไปตุนกันได้เลยนะคะ นอกจากสูตร Vitagenic Jelly Mask ที่ขายดีมากแล้วเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาได้ออกสูตรใหม่มา นั่นก็คือสูตร Banobagi Damage Skin Program Mask สูตรนี้เขาจะมีความพรีเมียมจากสูตรเดิมนะคะ ช่วยกู้หน้าช่วยงัดหน้าผิวให้ดีขึ้นนะคะ มีสโลแกนว่า Clinic to Home นะ ก็เหมือนกับเอาคลินิกมาไว้ที่บ้านนะคะ มาสก์1แผ่นเนี่ยสามารถให้ผลเทียบเท่ากับ counter brand ได้เลยนะคะ หรือว่าเทียบเท่ากับการไปทำทรีทเมนต์ที่คลินิก 1 ครั้งเลยนะคะบาโนบากิเนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่คิดค้นโดยแพทย์ผิวหนังนะคะเขาถึงเรียกว่ามาสคุณหมอนั่นเอง เป็นมาสที่คิดค้นโดยแพทย์จากโรงพยาบาลบาโดบากิเป็นโรงพยาบาลชื่อดังอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีเลยนะคะ สูตรนี้เขาเด่นตรงที่ว่ามีสารสกัดจากคาเวียร์ carob hibiscus flower แล้วก็ hyaluronate นะคะ ก็คือช่วยงัดหน้ากู้ผิวได้จริง มีสารสิทธิบัตรสารดีๆ ต่อผิวเป็น 10 ชนิดเลย แล้วก็ปราศจากส่วนผสมที่อันตรายด้วยนะคะ ด้วยความเป็นพรีเมียมขนาดนี้นะคะ แต่ราคาส่วนทางมาก ราคาปกติ 150 บาท แต่ว่าตอนนี้เห็นวัตสันเขาจัดโปรอยู่ที่ 99 บาทนะคะ แล้วก็เห็นตัวแม่ของวงการอย่างแม่ป้อมวินิตแล้วก็มดดำเขารีวิวว่าดีกันนะคะโกโก้ก็ได้ลองใช้ไปแล้ว 3 แผ่นนะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันใน Facebook ในบล็อกแล้วกันเนาะ ใช้แล้วผิวเงา glow ฉ่ำสุขภาพดีขึ้นนะคะ ผิวที่เพิ่งไปทำเลเซอร์หรือทำศัลยกรรมมาแผลหายแล้วก็ใช้ได้นะคะ เพราะว่าอ่อนโยนมากๆเลยนะบาโดบากิ Damage Skin นี่นะคะ มีขายเฉพาะในร้านวัตสันนะคะ หรือสั่งซื้อโดยตรงกับทางเพจบาโดบากิไทยแลนด์นะคะแบรนด์ถัดมาเป็นแบรนด์ไทยใช้ดีนะคะ ก็คือศรีจันทร์เขาออกรุ่นใหม่มาเป็นรุ่น Essential Skin นะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่เขามีสโลแกนว่า ซีรีส์แนบเนื้อนะ ก็จะมีความสวยเนียนปกปิดแต่ว่าบางเบานะคะ เนียนกริบแนบสนิทผิวอะสโลแกนเขานะ แกะออกมาให้ดูกันนี่ เขาก็จะมีคอนซีลเลอร์3สีนะ รู้สึกจะเป็นครั้งแรกที่ศรีจันทร์ทำคอนซีลเลอร์นะ แล้วก็มีรองพื้น4เฉดสี แล้วก็มีแป้งผสมรองพื้น4เฉดสีนะคะ ศรีจันทร์เรื่องงานผิวเขาก็ดีอยู่แล้ว แล้วก็ราคาไม่แพงเลยเนาะ แบรนด์ถัดมาเป็นแบรนด์ URIAGE เป็นแบรนด์จากประเทศฝรั่งเศส เป็นน้ำแร่จากเทือกเขาแอลป์นะคะ ออกสูตรใหม่มาเป็นน้ำตบนะเขาใช้สโลแกนว่าน้ำตบหน้า glow only at Watsons นะคะ URIAGE เขาจะเป็นน้ำแร่ที่มีส่วนผสมจากแร่ธาตุธรรมชาตินะคะ ก็คือแคลเซียม แล้วก็แมกนีเซียมอุดมอยู่ในน้ำแร่เนี่ยนะคะ แล้วก็มีไฮยาลูรอนิก แล้วก็ที่เด่นในน้ำตบสูตรนี้ก็คือมีพรีไบโอติกช่วยให้ผิวแข็งแรงสร้างสมดุลผิวนะ ขวดสีสวยน่าใช้ดีนะคะ แกะใช้ให้ดูนิดนึง เขาก็จะมีความเป็น น้ำใสๆ มีความลื่นๆ มีความฉ่ำๆอยู่ในเนื้อผิวนะ แล้วก็มีกลิ่นหอมนิดๆนะคะ ใช้แล้วก็จะผิว glow glow up water essence นะคะ ช่วงนี้ผิวก็แห้งก็ชอบใช้พวกน้ำตบแบบนี้มากเลยนะคะ เดี๋ยวเอาไปลองใช้ดู ใครสนใจก็เป็นที่ร้านวัตสันนะจ๊ะ ช่วงนี้นะคะโควิดก็กลับมาระบาดอีกแล้วนะคะ ก็ต้องใส่หน้ากากกันแบบว่าการ์ดอย่าตกใช่ไหมแต่พอใส่หน้ากากแล้วเป็นไง หน้า มักจะมีผื่นแพ้แบบเป็นปื้นขึ้นมาตรงนี้นะ เป็นรอยดำรอยสิวอะไรอย่างเงี้ยวัตสันเขาก็เลยออกเป็นเหมือนกับแคมเปญนะคะว่าถ้าเกิดว่าเราหน้าเป็นสิวเนี่ยเราก็ต้องดูแลผิว ถ้าเป็นสิวจากมาสก็ต้องดูแลผิวด้วยโปรแกรม MASK นะคะเขาก็จะเป็นตัวย่อว่า M ก็คือ mild อ่อนโยน A ก็คือ anti trouble ก็คือช่วยแก้ปัญหาให้ผิว S ก็คือ simple step ก็คือมีประสิทธิภาพแต่ว่าเรียบง่าย แล้วก็ K ก็คือ keep skin clear ให้ผิวเนี่ยสะอาดกระจ่างใสไม่เป็นสิวนะคะ เขาก็ส่งผลิตภัณฑ์มาอัปเดตให้ดูกัน มาดูกันว่ามีอะไรบ้าง มีหลายอย่างอะนะ ยกตัวอย่างมาละกันก็คือ M ก็คือ mild ก็คืออ่อนโยนต่อผิวนะคะ ก็รู้กันอยู่แล้ว Bioderma Micellar Water นะคะน้ำเช็ดหน้าที่อยู่ยงคงกระพันอยู่ในตำนานเลยนะ ก็คือใครที่อยากจะใช้น้ำเช็ดหน้าที่มีความอ่อนโยนเนี่ยก็ต้องนึกถึง Bioderma นะเขาเป็นแบบ iconic แล้วล่ะ ใช้แล้วอ่อนโยนต่อผิวนะคะ ฝาสีชมพูชอบ แล้วก็ถ้าเกิดใครที่ต้องการใช้โทนเนอร์ปรับสภาพผิวนะ แก้ปัญหาสิวเนี่ยของ Some by Me นะคะเขาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็น 30 Days Miracle Toner เป็นโทนเนอร์ที่มี AHA BHA PHA นะคะ อ่อนๆ ใช้ได้ทุกวัน ติดต่อกัน 30 วันผิวก็จะดูดีขึ้น เพราะว่ามันจะเป็นสารที่ผลัดผิวอย่างอ่อนโยนนะ มันก็จะช่วยลดโอกาสการอุดตันปัญหาผิวต่างๆได้นะคะ ตัว M ไปแล้วต่อไปตัว A Anti Trouble มีอะไรบ้าง ก็มี Mizumi Cica Soothing Moisture Gel เป็นเจลดูแลผิวหน้าที่มีซิก้าก็คือสารสกัดจากใบบัวบกจากมาดากัสการ์นะคะ ช่วยบำรุงผิวอันนี้เหมาะสำหรับผิวมันเป็นสิว แล้วก็มีแผ่นแปะสิวของ CosRX เป็นแผ่น hydrogel แล้วก็แกะดูเลยแล้วกัน ตัวนี้เห็นมีชื่อเสียงโด่งดังมากว่ามันช่วยดูดหัวสิวอะไรอย่างนี้นะ ข้างในก็จะเป็นแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็เลือกเอาตามขนาดของสิวนะ แล้วก็แปะลงไปบนสิวเลยเนี่ยมีอันเล็กมีอันใหญ่นะคะ CosRX เป็นเวชสำอางจากเกาหลีเนาะมีขายในวัตสันแล้ว อุ้ยดีจัง Cos ก็คือ Cosmetics RX ก็คือ Prescription นะคะ Some by Mi อีกตัวหนึ่งก็คือ Snail TrueCICA นะคะ ก็จะเป็นอันนี้โกโก้แกะไปใช้แล้วไหนก็ไม่รู้อะก็จะเป็นขวดสีแดงๆ เป็นเมือกหอยทากผสมกับซิก้านะคะ ก็คือช่วย anti trouble แก้ปัญหาผิวนั่นเอง ต่อไป S Simple Step ถ้าพูดถึง S นี่ต้องพูดถึง D Program นะ D Program เป็นแบรนด์ลูกของ Shiseido นะคะ ก็จะมีน้ำตบที่เป็นสูตรสิว สูตรสีเหลืองเนี่ยสูตรสีส้มนะคะ แล้วก็กันแดดที่ช่วยปกป้องมลภาวะนะคะ ก็คือดูแลผิวอย่างเรียบง่ายนั่นเองนะคะ เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายเหมือนกันนะ D Program เนี่ยก็เคยใช้ขวดสีม่วงอยู่นะ อันนี้สูตรสีส้มก็น่าใช้นะคะสำหรับช่วงที่เป็นสิวนะจริงๆเนี่ยเวลาลบหน้ามาตรงก็เป็นรอยสิวดำๆๆเต็มไปหมดเลยอะแล้วก็กันแดดที่ปกป้องมลภาวะได้นะคะ ขวดสีเงินๆแบบนี้ ต่อไปตัว K ก็คือ Keep Skin Clear นะคะ ก็มีมาสจาก Leader Skin Clinic นะ เป็นสูตร PHA เป็น Sleeping Mask มาสก่อนนอน แล้วก็มีลิปจาก Mediheal สองอันนี้เห็นเขารีวิวว่า ใช้ดีนะ คือช่วยปลอบประโลมผิวตรงบริเวณริมฝีปากนะคะ หลอดสีฟ้าเนี่ยก็จะมีสีชมพูระเรื่อระเรื่อส่วนหลอดสีแดงก็จะไม่มีสีนะคะ แบรนด์สุดท้ายก็คือแบรนด์ SoS นะคะโกโก้ชอบเรียกว่า SoS น่ะมันย่อมาจาก Story of Skin นะคะ ก็คือเป็นเรื่องของผิว แต่ SoS มันก็เป็นชื่อที่แบบว่าช่วยกู้ผิวอะไรอย่างนี้นะ ตัวนี้คือแบบว่าอยากลองมานานมากแล้วนะคะ เป็นแบบว่าโด่งดังในโลกโซเชียลมากเลยก็คือ Fullerene เป็นสาร antioxidant นะ ช่วยปกป้องผิวนะคะ สามารถใช้ผสมไปกับสกินแคร์ได้เลยนะคะ SoS เนี่ยตอนแรกโกโก้คิดว่าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นซะอีก แต่จริงๆแล้วเขาเป็นแบรนด์ไทยนะเขานำส่วนผสมชั้นพรีเมียมนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเข้ามาทำนะคะ ลองแล้วก็ชอบแล้วล่ะ เพราะว่าเนื้อมันแบบว่าสบายๆผิวนะ ผสมกับเซรั่มที่มีอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็มี Micellar Water สูตรอ่อนโยนเหมือนกัน แล้วก็มี Hyaluron ตัวนี้ตัวเด็ดตัวดังของเขาเนอะที่แบบว่าใช้ผสมกับน้ำตบ ผสมกับครีมเพิ่มความชุ่มชื้นได้เลย แล้วก็มี Ceramide Cream แล้วก็อันนี้ก็เห็นคนรีวิวเยอะเหมือนกันนะ เป็น Hyaluron Concentrate นะคะ ที่มันจะเป็นผงๆก้อนๆอยู่ด้านเนี้ย เวลาใช้ก็เอาหลอดๆเนี่ยบีบเข้าไปผสม แล้วก็ใช้ได้เป็นครั้งๆไปเลยนะ มันก็จะแบบว่ากู้ผิวแบบเร่งด่วนนะคะ Skin Energy Moisture Lock Kit สีชมพู ก็คือเพิ่มความกระจ่างใสสีฟ้าก็คือเพิ่ม moisture แล้วก็มีเป็น Hyaluron Collgen แบบนี้นะ ก็คือไปดูในร้านวัตสันแล้วกันนะ มีอะไรน่าลองเยอะแยะไปหมดเลย มีมาสหน้าด้วย เดี๋ยวว่าจะไปหาตัวที่มันเป็นน้ำตกมาลองบ้างนะคะ SOS ค่ะก็หมดแล้วนะคะ ของที่เอามาอัปเดตจากร้านวัตสันวันนี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ มีตัวไหนน่าสนใจก็ไปดูได้ที่ร้านวัตสันหรือว่าไปสั่งออนไลน์นะจ๊ะ ขอบคุณทุกแบรนด์ที่ส่งมาให้นะคะ แล้วขอบคุณทุกคนที่ชมมาจนจบค่ะ อยากให้ทำคลิปอะไรอีกก็อย่าลืมบอกกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้โกโก้ด้วยนะ แล้วพบกับ techyladygogo ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ